เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมคณะกรรมการจัดการบริหารตลาดไนท์บาซ่าและตลาดถนนคนเดินค่ะ
ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดการบริหารตลาดไนท์บาซ่าและตลาดถนนคนเดินโดยมีคณะกรรมการตลาดไนท์บาซ่าคณะกรรมการตลาดถนนคนเดินและเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ที่ห้องประชุมโกเมนชั้นสามสำนักงานเทศบาลนครแม่สอดโดยมีระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วยเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมรับทราบถึงการแนะนำคณะกรรมการตลาดไนท์บาซ่าคณะกรรมการตลาดถนนคนเดินเรื่องแจ้งเพื่อทราบถึงสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า การป้องกันโรคในช่วงฤดูร้อนเรื่องสุขภาวะของผู้ประกอบการร้านจำหน่ายอาหารประเภทแผงลอยเรื่องพิจารณาถึงการบริหารจัดการของคณะกรรมการตลาดในการเก็บค่าสาธารณูปโภคและการบริหารจัดการเรื่องเงินของตลาดปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานของตลาดเรื่องที่ต้องการให้ทางเทศบาลนครแม่สอดดำเนินการและเรื่องอื่นๆ